Morning นะคะ วันนี้เราเปลี่ยนที่นอน
Don't wanna fall in
เรามานอนโรงแรมแถวบางรักกัน เพราะว่า อืม พอดีมีมีงานเช้า แล้วก็กลัวว่าจะไม่ทัน
love again. Just wanna stay right where we lay.
เช้าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะแก่การนั่งจิบกาแฟชิลๆมากเลย
Never wanna fall in love again.
เครื่องผลัดวิตามินนะคะ คือใช้แล้วแบบ ช่วงเนี้ยบางทีไม่ค่อยได้มีเวลาไปคลินิกใช่ไหม เราก็ใช้เครื่องนี้แหละ ช่วยได้เหมือนกัน
If it wasn't by you, I don't wanna be in love again. It's insane how you dance around my mind, the smell of your breath.
เพราะเลนเนี้ยมีนจะเอาไว้แบบป้ายๆเพราะว่าเพชรมันติดดีมาก
Lose no control of my life with a rush of adrenaline, yeah. When I'm with you, baby, you, baby, only wanna be with you, baby. Oh, no, don't remind me of the times I thought I didn't need nobody. Now that I'm with you, baby, you, baby, only wanna be with you, baby. One thousand four conversations, everything but expectations now. Mm.
เสร็จแล้วปิดตาแล้วค่ะ เอ๊ ดีไหม เป็นไงมั่ง
Hope I get through. It'll feel better like we always do. Yeah. Ooh, see what's in store. It'll feel better like we used to before. At least there's someone who's been holding me down, got me forever. It was never for
เดี๋ยวจะพาไปดูวิวข้างนอกของที่นี่กัน ก็คือวิวดีมาก
It was never for now. She had some time, and I had the space. Yeah. Now it's like storms every time she's away.
ดีมาก แล้วเดี๋ยววันนี้เรามี plan ที่จะออกไป เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปทานข้าวเพื่อนบอกว่าอยากกินราเมง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปออกออกไปหาเพื่อนก่อน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นี่คือบรรยากาศโรงแรมนะคะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆ ไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะ รบกวนแขกท่านอื่นเขา
Yeah. Now it's like storms every time she's away. Baby, yeah, when you were down, I try to turn things around. I know it's something
นี่เรากำลังนั่งรอเพื่อนมารับนะคะ
that's out of our hands. But
โรงแรมนี้จุดเด่นจะเป็นที่น้องหมาตัวนี้นะคะ น่ารักไหม โซนนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะต่างชาติค่อนข้างเยอะ
At the end of the day, I rest my head
นี่ถึงรถเพื่อนแล้วนะคะ ถ่ายได้ไหม
ได้
ติดได้ไหม นี่
ไปเลย
อยู่กับคนสวยค่ะ
Till the morning, just so we could say, hope I get through and tell me feel better like we always better, like we always do. See, see what's in store and tell me feel better like we used to before. Hope I got get through and tell me feel better like we always better, like we always do. See, see what's in store and tell me feel better like we used to before. Hope I got get through and tell me feel better like we always better, like we always do. See, see what's in store and tell me feel better like we used to before. Hope I got get through and tell me feel better like we always better, like we always do. See, see what's in store.
อืม
ไอ้คำว่าลาก่อน
เดี๋ยวเรากำลังจะไปเยาวราชกันต่อนะคะ จะไปมูกัน มาถึงวัดแล้วนะคะ แต่วัดปิด
Knew I'd end up with
You, baby, we were a match. From day one, I was sure that, sure that this shit would last.
มาทำกายภาพขาที่สีลมต่อนะคะ ตอนนี้อาการปวดดีขึ้นมากแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีอาการตึงน่องอยู่เลยค่ะ
That this shit would last.
ปวดขามาก ตอนนี้หายปวดแล้ว ดีมากๆเลย ออกจากบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะพากระเป๋าไปสปา แล้วก็จะไปทำหน้าที่คลินิกกัน แต่ตอนนี้รถติดมากเลยอะ แต่ก่อนไปคลินิกขอแวะทานข้าวที่พาลีนก่อนค่ะ ร้านนี้เป็นร้านประจำมีนเลยนะคะ มีนค่อนข้างมาบ่อยเลย แถมตอนนี้เขายังจัดธีมคริสต์มาสอีก
Glad that I found you, 'cause you taught me love. You taught me patience, and you taught me pain. That's so amazing. I've loved and I've lost, but you made it back to me. Now look what we got. Look what you've taught me. And for that I say thank you, thank
ทานหมดแล้วลืมถ่าย
you, thank you.
คลินิกแล้วครับ มาทำที่นี่ รอทำหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวว่าจะมาเก็บ เพราะว่ามีมีรอยสิวจากการที่สิวขึ้น เพราะว่าไปอยู่ต่างจังหวัดมา สิวมันก็เลยขึ้น แล้วก็ทิ้งรอยไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บรอยสิวกันค่ะ คุณ
I'm so, I'm so grateful for you. Thank you.
ตอนนี้กำลังเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เอากระเป๋าของหมาม้าไปสปา รู้สึกว่าเดินน่าจะเร็วกว่าขับรถ เพราะว่าคลินิกอยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวิลด์เลย เหนื่อยมากตอนนี้ เหนื่อยมาก ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ หรือเราเริ่มแก่แล้วทุกคน
Thank you. Thank you.
ในที่สุดก็เดินถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ
Spent some time without you when we needed some space. Baby, I learned a lot and how much I appreciate.
เอากระเป๋าไปสปาแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเดินซื้อเสื้อผ้ากัน มาอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆกัน ขอตัวไปเลือกเสื้อผ้าก่อนนะคะ
All the things that you do for me make me believe that I got a real one.
มาไหว้พระพิฆเนศต่อนะคะ มูให้สุดเราจะปังก่อนสิ้นปี เย่เย่เย่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ เหนื่อยมากเหนื่อยจริงไม่ไหวแล้วทุกคน บ๊ายบาย see you แล้วพบกันใหม่ค่ะ
Baby, I see how you handle love. You handle patience.